ย โคตรเท่ครับผมเหมือนเราอยู่ในแบบโอลด์แทฟฟอร์ดนะแบบสนามฟุตบอลแบบอังกฤษอะ แบบเราลงไปเตะสนามแบบใหญ่ๆนะเตะสิบคนนะ สวัสดีครับวัยรุ่น FiveM ทั้งหลายวัยรุ่น Cpm ทั้งหลายนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมลุง Shadow SD1 ครับผมห่างหายกันไปนานเลยนะครับผม <laughs> ในที่สุดนะครับผม Cpm ก็อัปเดตเรียบร้อยนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างครับผม Let's go ท่าทางท่าเต้นอะไรไม่มีนะครับชุดเชิ้ตไม่มีนะครับผมอาจจะไปดูรายละเอียดการอัปเดตนะครับผมการอัปเดตเนี่ยมีรถมาสามคันนะครับผมก็มีรายละเอียดเยอะมากแล้วก็มีพวกคงพวก clan ด้วยนะทุกคนนะมี โหมดใหม่นะครับผมไปดูฟุตบอลฟุตบอลนะครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับผมนี่รถคันใหม่นะครับผมที่ลุงแต่งไว้แล้วนะ แบบเอามาปุ๊บก็แบบแต่งซิ่งไว้เลยนะครับผมแต่งเป็นกระบะตู้ทึบนะครับผม <laughs> เขามีจะแต่งเป็นแบบว่าพวกรถไอ้กู้พงกู้ภัยรถ ambulance นะรถพยาบาลนะแต่ลุงแบบตู้ทึบนะครับผมคันแรกในประเทศไทยนะครับผม <laughs> โคตรตึงโคตรตึงอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับคันนี้ก็ประมาณแสนกว่าบาทนะทุกคนนะรถตู้คันนี้ก็ประมาณ ไม่แพงนะทุกคนเออคันอยู่ประมาณคันที่เท่าไหร่วะ คันที่สามสิบกว่านี่แหละนะทุกคน อ่าคันที่สามสิบแปดนะทุกคนนะอ่าไปดูคันต่อไปนะครับผม คันต่อไปอยู่ประมาณคันที่ เก้าสิบสามนะทุกคนเออน่าลุงก็ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะออสตามาตินอะไรสักอย่างนะเป็นรถพวกยุโรปนะทุกคนนะหรือเป็นเล็กซัสก็ไม่แน่ใจนะครับผมนี่คันนี้ก็ประมาณห้าร้อยทองนะทุกคนน้ำหนักพันเจ็ดนะเอออันนี้ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็มีอีกหลายคันนะทุกคนที่แบบอัปเดตมาใหม่นะรถเก่าๆเนี้ยสามารถเปิดประตูได้เปิดประทุนได้แล้วนะพวก บี อง บี เอ็ม นะทุกคนนะหลายคันนะทุกคนนะเดี๋ยวไปไล่กันดูนะครับผมอีกรอบนึงอ่ะไปดูคันต่อไปนะครับผมนี่อย่างอย่าง บี เอ็ม คันนี้ก็สามารถเปิดประตูได้แล้วเปิดท้ายได้แล้วนะ ไปดูคันต่อไปนะครับผม นี่นี่นี่คันนี้ทุกคนนะเออฉายากบนรกนะเพราะ Porsche เก้าเก้าสามนะทุกคนนะ S Turbo S นะเป็นรถรุ่นเก่านะยุคเก้าสิบนะนี่คันนี้ นะครับผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับผมประมาณ หนึ่งพัน ทองนะทุกคนนะคันนี้เปิดหน้าเปิดท้ายได้เปิดโชว์เครื่องได้ นะครับผมอ่ะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะผมมีอะไรกันบ้างนะพวกระบบระบบนะจะเป็นพวกระบบที่มาใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอารถตู้คันนี้ไป วิ่งเล่นแล้วกันนะครับผมรถกระบะคอกเอ้าทำไมงานอย่างนี้อ่ะไปดูครับผมตรงนี้จะมีระบบแคนนะทุกคนนะข้างบนตรงนี้นะทุกคนนะนี่ตรงมุมซ้ายตรงกลางจอข้างบนนะทุกคนนะแคนกดเข้าไปนะทุกคนนะตรงนี้จะเป็น เอ่อสามารถเป็นแคนนะสร้างแคนได้นะทุกคนนะลุงคิดว่าน่าจะเติมเนี่ยใช่ไหมหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้องเติมนะทุกคนนะแล้วใส่ชื่อแคนแล้วแคนที่เราเติมเนี่ยก็จะสามารถแบบ ชวนคนเข้าแคนแล้วก็จะมีบ้านแคนด้วยทุกคนเห็นไหม จะมีบ้านแคนมีโลโก้แล้วก็มีแชทแคนก็คือคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวลุงจะถ้าเติมเนี่ยก็เดี๋ยว เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะเติมยังไงนะครับผม เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะอ่ะโอเคครับผมก็แล้วก็ในแผนที่ก็มีอ่าอะไรมาใหม่เยอะเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับผม Let's go ในแผนที่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนะครับผมก็มากับคันนี้ครับผมรถตู้คันใหม่นะเออทำเป็นกระบะตู้ทึบนะครับผมคันนี้ก็สามารถเปิดประตูประตูได้นะทุกคนนะนี่เห็นไหมเปิดธงเปิดท้ายได้นะทุกคนนะนี่ก็เฟี้ยวๆไปเลยนะครับผมมีรถที่สามารถเปิดหน้าเปิดท้ายได้หลายคันนะเพิ่มมาใหม่นะครับผมอัปเดตมาใหม่นะเออเนี่ยรถที่เปิดเปิดหน้าเปิดท้ายได้นะครับผมนี่อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงที่เขาอันนี้นะทุกคนนะที่เขาอ่าทำเป็นแผนที่ใหม่นะทุกคนนะก็คือแมปนี้นะทุกคนนะเห็นไหมเราจะวิ่งมาตรงนี้ไหมจะเป็นแผงเลยก็คือสนามบอลนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูครับผมว่าตรงไหนนะครับผมว่ามันเป็นสนามบอลยังไงลุงก็มากันใส่ชุดฟุตสนามบอลไอ้ชุดฟุตบอลมาด้วยนะทุกคนนะก็จะมาเตะบอลเต็มที่เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงโทรศัพท์นะทุกคนนะกดที่โทรศัพท์นะตรงนี้จะมีคำว่า clan มาแล้วเห็นไหมทุกคนเนี่ยกดคำว่า clan ได้ตรงนี้ปุ๊บแต่ว่าเราจะต้องสมัคร clan ด้วยเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคนนะในการสมัคร clan นะอ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราวิ่งไปดูสนามฟุตบอลกันนะทุกคนนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะนี่ก็วิ่งมาทางนี้เลยเลี้ยวขวามาตรงที่เราจะไปเมืองพูลวิลล่าอันหมู่บ้าน SD1 ของเรานะครับผมนี่แต่มันจะมีแยกออกมาใหม่นะทุกคนนะปกติตรงนี้จะไม่มีทางเลี้ยวเห็นไหมเฮ้ยแต่รถตู้คันนี้วิ่งดีนะเนี่ยตรงนี้จะมันจะจะไม่มีทางเลี้ยวเลี้ยวเข้าตรงนี้เลยเออเลี้ยวเข้ามานี่ก็อยู่บรรยากาศนะทุกคนนะบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นเมืองแบบเมืองแบบว่าเป็นเหมือนสโมสรอะไรเงี้ยเออสโมสรเตะบอลอย่างเงี้ยมีรูปไอ้รูปฟุตบอลรูปรูปปั้นด้วยทุกคนนะนี่นี่ก็สามารถแบบเข้ามาแบบเตะฟุตบอลได้นะมาดงมาดิฟรถเล่นได้นะมีสนามฟุตบอลเห็นไหมนี่ก็ดูแผนที่เขาจะมีที่ให้วนนะวนรอบสนามฟุตบอลอยู่ก็สามารถเอาไปแข่งกันได้นะทุกคนนะแล้วก็แข่งแข่งแข่งรถกันได้แล้วก็เดี๋ยวมาเตะบอลกันนะทุกคนนะนี่ก็วนอันนี้ก็เป็นทางเข้านะใครจะเข้าตรงไหนก็แล้วแต่นะแต่ลุงจะมีมีทางเข้าลับอยู่นะแบบสามารถเอารถเข้าสนามได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าจะเข้าตรงไหนนะอันนี้คือทางลับที่แบบอุ้ยโอ้โหที่แบบคิดกันเองนะทุกคนนะเออแบบสามารถเข้าสนามได้เลยตรงนี้ปกติมันจะเข้ารั้วไม่ได้ทุกคนไหมรั้วเลอะมันจะชนเข้าไม่ได้ไหมนี่แต่แต่ตรงนี้นะครับผมพิเศษคือรั้วรั้วตรงนี้นะทุกคนนะรั้วตรงนี้มันจะทะลุได้ไหมทุกคนเห็นไหมนี่เราก็สามารถเอารถเข้ามาในสนามได้ด้วยนี่เจ๋งปะล่ะแล้วก็เราสามารถเอารถทะลุเข้าไปในสนามได้แต่ห้ามเข้าไปในสนามนะทุกคนนะเข้าไปในกรอบสนามเมื่อไหร่ปุ๊บรถจะเด้งกลับไปที่ถนนทันทีนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ลงรถกันเลยมาแบบพิเศษนะทุกคนนะจอดหลังโกไปเลยนี่แล้วก็มาชมสนามฟุตบอลนะผมหู โคตรเท่ครับผมเหมือนเราอยู่ในแบบโอลด์แทฟฟอร์ดนะแบบสนามฟุตบอลแบบอังกฤษอะ แบบเราลงไปเตะสนามแบบใหญ่ๆนะเตะสิบคนนะ ข้างละสิบคนนะทุกคนเออเนี่ยเมื่อวานลุงก็ลองเตะไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับผมโคตรมันนะครับผมที่เห็นข้างหน้าเป็นเป็นตัวเลขนั่นคือลูกบอลนะมันจะบอกระยะว่ากี่เมตรถึงจะถึงลูกบอลนะแล้วก็ตรงเนี้ยมันสามารถจะจะเตะจะวิ่งได้นะทุกคนนี่กดวิ่งเร็วได้ปุ๊บปุ๊บเห็นไหม มันจะวิ่งเร็วขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยแต่ว่ามีมีเข้าไปมีมีมีหลอดนะหลอดก็สามารถแบบวิ่งได้ชั่วคราวถ้าหลอดหมดก็ต้องวิ่งช้าลง นะครับผมนี่หลอดหมดแล้ว แล้วก็ลูกฟุตบอลนี้สามารถเราชาร์จนะกดค้างเพื่อเตะนะ นี่กดกดค้างเพื่อเตะนะนี่เราก็เดินมาตรงบอลเนี้ยถ้าเราไม่เตะเราก็มันจะเลี้ยงไงทุกคนนะมันจะเป็นกลายเป็นเลี้ยงเห็นไหม เนี่ยมันจะกลายเป็นเลี้ยงฟุตบอลเห็นไหม เนี่ยถ้าเราเดินเดินเดินโดนฟุตบอลนะ นี่เห็นไหมเลี้ยงเหมือนเหมือนเลี้ยงอะแต่ว่าถ้าถ้าลุงแนะนำให้เตะดีกว่านะ กดเนี่ยกดกดลูกฟุตบอลกดย้ำๆอ่ะมันจะเตะไปข้างหน้าแต่ว่าเตะเตะไม่แรง เห็นไหมแต่ถ้าเรากดกดลูกฟุตบอลค้างนะทุกคนนะเดี๋ยวลุงจะยิงยิงฟรีคิกนะ ฟรีคิกเนี่ยกดกดลูกฟุตบอลค้างเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว กดกดค้างไว้แล้วเดินไปใกล้ๆฟุตบอลครับยิงฟรีคิกปุ้งโอ้ยเข้าไปแล้วทุกคนแล้วมีสกอร์ขึ้นด้วยไหม หนึ่งศูนย์ทุกคนโหอย่างเฟี้ยว นะเออแม่งอัปเดตนี้เอาเรื่องว่ะ ที่จัดนะทุกคนนะสามารถเตะบอลได้ เฟี้ยวอ่ะเออเนี่ยเดี๋ยวเรามาแบ่งข้างกันนะข้างละสิบคนนะ เตะเตะกันแบบมันๆเลยพอเราเตะเสร็จนะครับผมลูกบอลมันก็จะอยู่ตรงกลางนะทุกคนนะ ลุงก็จะเป่าเป่าประมาณว่าบอกประมาณว่าทีมทีมไหนเตะเข้าทีมนั้นทีมไหนโดนยิงเข้าทีมนั้นก็ต้องมาเขี่ยนะทุกคนนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเตะเข้าปุ๊บเองมาเตะต่อเลยอย่างเงี้ยไอทีมที่ยิงเข้ามันก็จะเสียเปรียบใช่ไหม คือเตะเข้าปุ๊บมันก็จะเหมือนมีการดีใจ วิ่งไปดีใจขอบสนามอะไรเงี้ยเออเนี่ย แต่ว่าลุงไม่แนะนำให้แบบต่อเนื่องนะเพราะว่ามันจะเสียเปรียบไอคนที่โดนยิงจะเสียเปรียบ พอยิงปุ๊บก็โดนอีกลูกนึงอะไรเงี้ย ลุงแนะนำว่าไอคนยิงจะต้องไอคนโดนยิงจะต้องมาเขี่ยนะดูดิทุกคนมีแบบโลโก้โลโก้ด้วยทุกคนเลยโคตรเฟี้ยวอะ โลโก้แบบโลโก้ฟุตบอลน่ะทุกคนดูดิเนี่ย นี่ดู ไฟอะไรเนี่ย final เอาเรื่องว่ะ เจ๋งว่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเลี้ยงบอลทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเลี้ยงบอลมีคนเลี้ยงบอล มันจะยิงแล้วมันวิ่งไปยิงแล้วโอ้โหเรียบร้อยเนี่ยทุกคนเห็นไหม มันยิงมันยิงฟุตบอลแล้วไอ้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 โรนัลโดปะวะเนี่ยเอ้ยไอ้หนู ไอ้โรนัลโดโอ้โหแม่งมาโคตรเร็วเลย จะไปไหน เอ้ย ไอ้เหยิน มันสู้เราไม่ได้หรอกสู้ลุงไม่ได้หรอกยิงฟรีคิกปุ้งโอ้โหสามชนชนเสาซ้ำนี่ สองศูนย์ เข้าไปแล้วทุกคนสองศูนย์ เออมันเอามันวิ่งไปเอาฟุตบอล วิ่งไปเอาฟุตบอลวิ่งไปเอาฟุตบอล โอ้โหดูดูดูเนี่ยลุงแนะนำนะเวลาเล่นนะให้ให้แบบสมมติเขายิงเข้าใช่ไหม ลุงแนะนำให้แบบว่าหยุดเกมก่อนนะแบบไปเฮไปอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ออกข้างนะ นี่เออ สมมติบอลออกข้างมันจะมีเตะมุมเห็นไหมเขาจะเตะมุมเข้ามาแต่ลุงจะรอยิงรอรอแย่งนะแย่งตอนที่เขาเตะมุมเข้ามา อ่าเตะมาเตะมา เตะมา รอแย่งรอแย่งเอาเสร็จละเสร็จลุงละ ไปแล้วไปแล้วโอ้โหชูด วิ่งครับวิ่งครับร้อยเมตรสี่คูณร้อย เขาตามมาไหม ไม่ตามมานี่ อ้าวไปไหนอะ หายไปแล้ว <laughs> อ่าทุกคนโอเคผมก็มาประมาณนี้อัปเดตก็มีประมาณนี้ยิงฟรีคิกก่อน เดี๋ยวยิงฟรีคิกเข้าไหมซ้อมยิงฟรีคิกปู้ปั่นสายโค้งโอ้โหชนเสา โคตรสวยทุกคน ปั่นโค้งๆแต่ชนเสา เอาใหม่เอาใหม่ ยิงฟรีคิกซ้อมยิงฟรีคิก ปุ๊บ ปุ๊บเข้าไปแล้วทุกคน อย่างสวย โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเล่นฟุตบอลกันนะทุกคนเองก็มีอัศจรรย์อัศจรรย์นะ มีคนดงคนดูมีเสียงด้วยนะเสียงคนเชียร์นะทุกคนนะเสียงอาจจะดังก็ได้นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามา ครั้งหน้าเรามาเล่นฟุตบอลกันนะว่าจัดธงจัดทีมกันนะครับผมโคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคนดูดิอัศจรรย์อัศจรรย์โคตรสวย นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ก็มาประมาณนี้รีวิวคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผม โอเคครับผมแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ยิงเข้าแล้วเว้ยยิงเข้าแล้วเว้ยสุโคสุโคอาจจะยิงเข้าสักลูกดูสิเป็นไงครับผม เดี๋ยวลุงจะยิงแบบไกลๆเลยนะยิงแบบ ยิงฟรีคิกทีเดียวเข้าเลยอะไรเงี้ยแบบโรนัลโดอะไรเงี้ย นะครับผมก่อนจบเกมนะอ่ะ ซ้อมยิงฟรีคิก ปู๊เข้าไปแล้วโอ้โหสุโค วิ่งไปดีใจครับผม อันนี้คือท่าวิ่งไปดีใจครับผมนี่คือแฟนบอลของเราวิ่งไปดีใจก็คือ สู้ สู้เดี๋ยว ท่าดีใจต้องท่าไหนวะ สไลด์กันไปกับพื้นนะ สไลด์ไปกับพื้น สู้ <laughs> โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ